พบกระสอบป่านบรรจุข้าวขนาด 100 กิโลกรัม ตีตราอตก.ปี 55 และ 56 พร้อมอักษรข้าวหอมมะลิวางกองริมแม่น้ำเมยชายแดนพม่า ด้านอำเภอแม่สอดกว่า 1,000 ใบ ผู้ว่าสั่งตรวจสอบที่มานำไปบรรจุข้าวสวมสิทธิ์ส่งกลับไทยหรือไม่ ส่วนชาวนาเมืองสุรินทร์ทุกซ้ำคนร้ายบุกขโมยเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิชั้นดี 24 กระสอบ เกิดเหตุนักเรียนไม่ทราบสถาบันใช้อาวุธปืนไล่ยิงช่างกลปทุมวันบริเวณถนนกำแพงเพชรหลังเจเจมอได้รับบาดเจ็บ 3 คนอาการสาหัส 1 คนนำส่งโรงพยาบาลเปาโลล่าสุดเสียชีวิต 1 คน ศาลนนทบุรีอนุมัติหมายจับ 5 แกนนำเครือข่ายวิทยุเสื้อแดงหรือกวป.ได้แก่นายสอนรักมาลัยทองนายพันโพทองนายวรัญชัยโชคชนะนายกองพลนาวาและนายชาญชัยยะนำมวลชนบุกปปช.ขู่ให้ยุติการไต่สวนคดีทุจริตจำนำข้าวเมื่อ 17 กุมภาพันธ์ศาลอาญาอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนายแพทย์ระวีมาศฉมาดลแกนนำกคป.พร้อมพวก 8 คนบุกรุกกระทรวงพลังงานและฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
สนับสนุนโดยสินเชื่อเพื่อธุรกิจ ธนาคารไทยพาณิชย์